สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Light Up Your Life นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงชะตาช่วงหลังสงกรานต์นะผู้ที่เกิดในปีมะแม ซึ่งเป็นการพยากรณ์นับตั้งแต่ตอนนี้ไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีของ สองห้าหกสี่ กันเลยนะคะ ใครที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเกิดปีนักษัตริย์อะไรกันแน่ให้เม้นวันเดือนปีเกิดไว้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาตอบให้นะคะ บอกไว้ก่อนว่าการตัดปีนักษัตริย์ของอาจารย์เนี่ยจะใช้แบบปฏิทินหลวงนะคะ ซึ่งเป็นปฏิทินที่ใช้ในศาสตร์ทักษายุค อาจแตกต่างไปจากศาสตร์อื่นๆบ้างนะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับการฟังคลิปของอาจารย์ก็ให้ยึดของอาจารย์ไว้ ส่วนของศาสตร์อื่นอาจารย์อื่นก็ให้ยึดของตามเขาไปนะคะ บอกไว้ก่อนดิเช่นกันว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ เพราะแต่ละคนจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันไป ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงจะยาก หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอาจารย์หุยด้วยนะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันได้เลย และหากใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี หุย ดอท ศิวรักษ์หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ มาค่ะสำหรับดวงช่วงหลังสงกรานต์จนทั้งจนกระทั่งถึงสิ้นปี สองห้าหกสี่ ของคนที่เกิดในปีมะแมนะคะ มาดูกันทีละเรื่องเลยนะคะอ่ะบริวารนะคะ ดูซิเป็นยังไงนะคะไพ่บริวารนะคะ ขึ้นมาเป็นคนป่วยแบบนี้นะคะ กับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าดูในดวงทักษะยุคเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าช่วงปี หกสี่ นี้นะคะ ใครที่มีผู้ใหญ่เพศหญิงในบ้านที่สุขภาพไม่ค่อยดีปีนี้ก็จะค่อนข้างกระสอบกระแสนะ ระวังว่าจะป่วยด้วยโรคที่แบบโรคได้ค่อนข้างเรื้อรัง โรครักษาไม่หายนะคะนะ แล้วก็ อาจจะต้องแบบไปโรงพยาบาลบ่อยๆ เสียเงินบ่อยๆ อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายตัวคุณก็ไม่เบาเหมือนกัน ดูท่าทางว่า เอ่อ สุขภาพก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนักนะคะ แต่อันนี้มันมีสาเหตุนะ อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพจิตเรื่องนะคะ เรื่องของร่างกายนะคะนะ มันส่งผลกระทบต่อจิตใจค่อนข้างมากนะคะนะ แล้วก็จะเครียดเครียดเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง หรือว่าเรื่องของการจากไปของใครบางคนนะคะนะ คุณจะค่อนข้างเครียดเรื่องนี้นะคะ สองใบต่อเนื่องกันเลยเนี่ยใช่เลยนะคะนะ เรื่องของการงานนะคะ ปีนี้นะคะ ชาวปีมะแมต้องทำใจนิดนึงนะคะนะ คุณอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ได้ในระยะนี้ หรือว่าผู้ใหญ่นะคะ จะเข้ามาเหมือนแบบหลอกใช้คุณอะไรคุณเอาเปรียบคุณค่อนข้างมากนะคะ อะไรที่สัญญาว่าจะให้ก็ถึงเวลาก็ไม่ให้ทำเป็นมึนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำครั้งเดียวด้วยนะ คือเหมือนแบบว่าอาจจะทำซ้ำๆซากๆหลายๆครั้งอ่ะ แล้วคุณก็เหมือนแบบปีนี้มันยังไม่มีทางไปอ่ะ คุณก็เลยยอมๆไปก่อนทั้งๆที่ความจริงแล้วคุณจิตตกแล้วก็เครียดมากเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าหากว่าจะมีเรื่องอะไรดีๆขึ้นมาบ้าง เป็นโชคเป็นลาภของคุณขึ้นมาบ้างเนี่ยนะ คุณมีโอกาสได้อะไรดีๆจากเพื่อนฝูงหรือคนสนิทคนใกล้ชิดนะคะนะ อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กเพื่อนที่เรียนด้วยกันมานะคะนะ แล้วก็ เรียกว่าเขาจะเข้ามาเหมือนแบบอาจจะไม่ได้ช่วยให้คุณแบบเอ่อร่ำรวยขึ้นหรือว่าช่วยในเรื่องของการงานแต่จะช่วยให้คุณมีความสุขนะคะนะแล้วก็ถ้าใครเป็นสายเสี่ยงนะคะชอบเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนฝูงคุณนะคะจะนำโชคตรงนี้มาให้นะคะหรือไม่อีกทีเลยคือคุณซื้อหุ้นกับเพื่อนเลยก็ได้นะคะเวลาจะได้อะไรดีๆก็จะได้ด้วยกันได้กับเพื่อนนี่แหละนะคะ ต่อมานะคะบ้านช่องห้องหออสังหาริมทรัพย์อะไรทั้งหลายปีนี้มีเกณฑ์ในเรื่องของการเรียกว่าอาจจะต้องมีการเสียเงินซ่อมแซมนะคะนะซ่อมรถซ่อมลาอะไรพวกนี้ด้วยก็ใช่นะคะระวังอุบัติเหตุนะคะทำให้เราเสียเสียเงินเสียทองด้วยนะคะการที่ใครที่กำลังจะรีโนเวทบ้านอะไรก็ตามหรือซื้อบ้านใหม่นะคะตกลงกับคนในครอบครัวดีๆตกลงกับคู่ของเราดีๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะทะเลาะกันจนกระทั่งถึงกับมีโอกาสวางมวยกันได้นะคะเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรทั้งหลายนะคะปีนี้จะมีคู่แข่งเข้ามานะคะใครที่กำลังสอบแข่งขันนะคะสอบบรรจุอะไรใดๆก็ตามเนี่ยอาจารย์มองว่าคู่แข่งค่อนข้างสูสีกับคุณมากเลยนะคะนะทั้งเรื่องของประสบการณ์เรื่องของอายุนะคะนะแต่ว่าอาจารย์มองว่ายังไงยังไงเนี่ยคุณน่าจะคุณน่าจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะคือคุณคุณเนี่ยปีนี้นะมองโดยรวมเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างได้อะด้วยตัวคุณเองมากกว่าการพึ่งพาคนอื่นนะคะเพราะว่าดูนะดูทรงแล้วผู้ใหญ่ก็พึ่งไม่ค่อยได้นะคะนะคนรอบข้างก็อาจจะแบบว่าคือผิดสัญญากับคุณไม่ค่อยโอเคกับคุณอีกนะคะนะมีมีตัวเองเป็นที่พึ่งอะดีที่สุดนะคะปีนี้นะ ต่อมานะคะอุตสาหะสมบัตินะคะมีเอ่อมีเดชลาภะปัตนิมาทับแบบนี้เนี่ยอาจารย์มองว่า เอ่อปีนี้คุณมีโอกาสที่จะใครที่เหมือนแบบมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะกับแฟนกับคนรักเก่ากับคนในปัจจุบันมาก่อนเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากนี้ปลายปีหกสี่นะคะก็มีโอกาสที่จะแตกหักกันได้ง่ายหรือว่ามีโอกาสที่จะแบบว่าเลิกลากันนะคะนะอาจจะมีมือที่สามชนิดที่เป็นมือที่สามชนิดที่มันเขาเรียกว่าอะไรคือม้าตีนปลายอะนะคะคือมาทำให้คุณอะทั้งคู่อะคือแยกจากกันได้แบบว่าโดยสนิทเลยทีนี้นะคะนะแล้วก็นะจะมีเรื่องของการแบ่งสมบัติแบ่งเรื่องของแบบเอ่อทรัพย์สินเงินทองอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะกันด้วยนะคะแต่ว่าก็ต้องระวังว่าอีกฝ่ายนึงเขาจะค่อนข้างเอาเปรียบเรานะเออเหมือนกับว่าแต่งงานกันมาสมบัติสมบี้อะไรทั้งหลายเนี่ยถ้าหากว่าเราเป็นฝ่ายที่หาเงินได้มากกว่าเนี่ยแต่เขาจะเอากลับมาหารสองหมดอะเออเขาจะไม่ค่อยคิดถึงแต่ว่าเขาแบบเขาขี้เกียจหรือว่าเขาไม่ไม่ได้เป็นทรัพย์สินไม่ได้เป็นทรัพย์สินของเขาสักเท่าไหร่นะเขาจะเอาคือเขาจะเอาให้ได้นะคะ ต่อมานะคะใบนี้นะคะนะเอ่อคนเก่ามีโอกาสที่จะเลิกขาดจากจากกันนะคะถ้าคุณจะเลิกนะคะนะอาจารย์มองนะแต่ว่าถ้าหากว่าใครที่ยังโสดอยู่หรือว่ากำลังมีคนคุยนะคะปีนี้นะคะก็จะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาด้วยนะคะมาเข้ามาหาคุณอย่างชัดเจนเลยเผลอๆเข้ามาเนี่ยพร้อมกับเรื่องของแบบผลประโยชน์นะอาจจะชวนไปทำงานนู่นนั่นนี่โน่นหรือว่าบางทีก็แบบคือเข้ามาจีบนะแต่ให้ตังค์เราดื้อๆเลยอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะแต่ก็ต้องระวังนะคะว่าคนคนนี้นะคะนะเขาก็แหมถ้าสายเปย์ขนาดนี้คือเขาก็ไม่ได้เปย์เราคนเดียวอะ่ะมีโอกาสว่าเขาจะเปย์คนอื่นด้วยนะคะไพ่ขึ้นมาชัดเจนประกอบมากเลยว่าแบบคือมันจับปลาสองมือนะคะนะซึ่งซึ่งอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงนะคะก็แล้วแต่พิจารณาก็แล้วกัน ต่อมานะคะไพ่ในตำแหน่งกาลีวิชานะคะนะครอบครัวจะทำให้คุณค่อนข้างหนักใจนะคะครอบครัวในที่นี้เนี่ยหมายถึงเรื่องของแบบบริวารพ่อแม่พี่น้องวงตระกูลของเรานะคะรวมไปถึงครอบครัวที่เราสร้างขึ้นมาเองด้วยนะคะนะใครที่มีใครมีลูกมีเต้านะคะนะอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้นะคะเอ่อลูกนะคะหรือว่าสามีหรือว่าภรรยาก็มักจะสร้างปัญหาให้อยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ระวังว่าเขาจะไปหลงเชื่ออะไรคนผิดนอกบ้านด้วยนะคะใครที่พยายามที่จะมีลูกกันปีนี้นะคะนะถ้าไปเจอมดเจอหมอนะคะนะคุณอาจจะเรียกว่าต้องคือนอกจากทั้งเสียเงินแล้วอาจจะต้องเจ็บเจ็บตัวแบบซ้ำๆซากๆด้วยนะคะนะถ้าหากว่าเราจะทำเด็กหลอดแก้วนะนี่ยกตัวอย่างนะคะนะมันก็อาจจะแบบว่าติดติดหลุดหลุดอ่ะคืออาจจะไม่ค่อยได้ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นักนะคะหรืออาจจะต้องแบบทำซ้ำๆหลายๆครั้งกว่าจะติดนะคะ ทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายของคุณนะคะนะไพ่ใบนี้เนี่ยมันได้เป็นกลายเป็นไพ่ที่แบบว่าแทบจะดีที่สุดเลยที่เกิดขึ้นในวงอันนี้นะคะนะเรียกว่าอ่ะถ้าหากว่าใครที่ต้องการที่จะเลิกนะอาจารย์มองว่าคุณก็จะเลิกได้แน่นอนแต่ใครที่ต้องการที่จะแบบว่าเฮ้ยปีนี้ฉันจะคุยแล้วฉันจะอยากฉันจะหาแฟนให้ได้หรือฉันจะจะวางแผนแต่งงานกับใครสักคนให้ได้กับแฟนเราให้ได้อะไรเงี้ยปีนี้คุณก็จะแบบประสบความสำเร็จอีกเช่นกันนะคะนะเรียกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีโอกาสที่จะได้ร่วมหุ้นร่วมทุนหรือว่าลงทุนอะไรกับบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่หรือกับหุ้นส่วนที่ค่อนข้างมีตังนะคะเรียกว่าคุณทั้งคู่อาจจะได้ทำงานอะไรที่มันแบบมีชื่อเสียงนะคะนะค่อนค่อนข้างมีชื่อเสียงมากเลยทีเดียวด้วยกันนะพูดอย่างนี้ก็ว่าได้นะคะ ต่อมาใบสุดท้ายนี้นะคะจะเป็นไพ่คำแนะนำที่อาจารย์เปิดให้ชาวปีมะแมเนาะคุณได้ไพ่ Black Jaguar นะคะ Oso นะคะ Walk through life with confidence and grace you have power from beyond the world focus on what you really want you can create your dreams นะคะ โหต้องบอกเลยว่าคนเกิดปีมะแมปีนี้นะคะนะคุณเหมือนเป็นแบบว่าจริงๆแล้วอะไม่ว่าเหตุการณ์ร้ายๆเหตุการณ์ดีๆอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนเคยมันเหมือนคุณจะรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ย คุณรับมือมันไหวอะนะคะคุณ คุณสามารถจัดการมันได้นะคะนะอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็มั่นใจแน่นอนแล้วคุณก็มาสามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างสง่างามด้วยนะคะนะมันเหมือนกับว่าตัวคุณปีนี้จะเป็นปีที่แบบค่อนข้างมีพลังพลังมืดในตัวเองอะค่อนข้างสูงนะคะนะอะไรที่คุณอยากจะได้อยากจะเอาจริงๆเนี่ยคุณจะทำให้มันปรากฏขึ้นมา เป็นเป็นของจริงขึ้นมาได้นะคะนะก็ สู้ๆเข้าไว้นะคะไพ่ใบนี้นี่ก็บอกด้วยว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะชนะได้ค่อนข้างสูงด้วยนะคะไพ่ในแถวนี้แนวนี้นะคะนะ โอเค อ่ะจบไปแล้วนะคะ คำพยากรณ์ในช่วงหลังสงกรานต์นี้ถึงสิ้นปีของชาวปีมะแมนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย